วันนี้จะมาแชร์วิธีการดู TikTok ยังไงให้ได้เงินนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เข้าไปที่ TikTok ค่ะ แล้วมาเลือกตรงโปรไฟล์ของเรา แล้วเลือกตรงตัว P ที่เป็นเหรียญแบบนี้นะคะ เสร็จกดเข้ามานะคะ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ ซึ่งเขาจะบอกว่าเราดูครบเท่าไหร่นะคะ มีภารกิจให้ทำกี่วัน อันนี้ก็คือภารกิจปรับมา 14 วันนะคะ ถ้าดูครบอยู่ที่2,250,000 จะได้อยู่ที่ 225 บาทนะคะ ซึ่งเขาจะมีตรงนี้รายละเอียดบอกตรงนี้นะคะว่า คือดูครบเท่าไหร่ได้กี่เหรียญแล้วหลังจากนั้นเรากดรับชมค่ะ พอกดรับชมเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ จะสังเกตว่าตรงเหรียญมันจะวิ่งนะคะ พอเราดูจบคลิปนะคะ ทีนี้ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจำนวนคะแนนให้เรานะคะเนี่ยค่ะ คะแนนเหรียญก็จะเพิ่มเข้ามา เราก็กดดูคลิปไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเป็นโฆษณาหรือไลฟ์สดตรงนี้นะคะ เหรียญตรงนี้จะไม่มีให้นะคะ เราก็ดูคลิปวนไปเรื่อยๆนะคะ ว่าแต่ละวันเราอยากได้กี่คะแนนนะคะ ซึ่งภารกิจเขามีให้ทำอยู่ที่ 14 วันนะคะ ก็ดูวนไปเรื่อยๆ แบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะเนี่ยสังเกตค่ะ ครบแล้วเหรียญก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ ตามจำนวนที่เราดูเลยค่ะ พอเราดูเสร็จอยากเช็คนะคะ ว่าเราได้กี่คะแนนแล้วก็มาตรงตัว P เหมือนเดิมนะคะ พอกดตัว P นะคะ ขึ้นตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะสีแดงๆเนี่ยนะคะก็คือเราดูได้ไปกี่คะแนนแล้วนะคะ เราสามารถกลับมาเช็คตรงนี้ได้เลยค่ะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ